นี่มาบอกให้อ้อมคุยประเด็นหนุ่มศรรามอีกแล้ว
คุณหนุ่มศรรามนะคะข่าวฮอตมากออกวันนี้นะ
เบาๆหน่อยค่ะ
คุณหนุ่มกับคุณติ๊กเนี่ยเขาก็มีปัญหากันมาสัก
แล้วพี่เป้แบบพี่เป้สุดยอดพูดถึงศรรามก็อัพศรรามได้เลยโอเคเขาอยากฟังอยู่
ตาโตขึ้นมาทันที คือว่าสักสองสามวันก่อนเนี่ยนะคะ มีคลิปเสียงออกมา ที่เป็นการคุยโทรศัพท์ของคุณหนุ่มสคุณหนุ่มศรรามกับเจ้าของร้านอาหารร้านหนึ่ง สรุปใจความได้ว่าคุณเจ้าของร้านเนี่ยจ่ายค่ามัดจำไปแล้ว ห้าหมื่นห้าพัน โดยที่จ่ายโอนเข้าบัญชีคุณติ๊ก ซึ่งเป็นภรรยาคุณหนุ่มศรรามใช่ไหมคะ แต่คุณศรรามบอกว่าไม่ได้เลยเงินตรงนั้นไม่ได้ แล้วก็วันที่คุยเนี่ยก็คือเจ้าของร้านจ่ายส่วนที่เหลืออีกแบบเหมือน
อ่ะ
ห้าหมื่นห้าพัน อะไรอย่างเงี้ย ก็จ่ายส่วนที่เหลือไปให้คุณหนุ่มศรราม แต่บอกว่าตัวมัดจำอะจ่ายแล้วนะอยู่ที่น้องติ๊กอะไรเงี้ย คุณหนุ่มก็บอกว่าไม่ได้เลยนะครับพี่ผมผมไม่ได้อะไรเงี้ย
หมายถึงว่าค่าตัวไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยเหรอคะ
ทีนี้ ใช่ใช่ค่ะ พอมาวันนี้คุณติ๊กนะคะ ก็ไปออกรายการโหนกระแสของคุณหนุ่มกรรชัย อุ๊ยมีแต่ชื่อหนุ่มหนุ่มติ๊กติ๊กเนาะ
โอ้โห หนุ่มหนุ่มติ๊กติ๊กอยู่เลยนี่ก็ติ๊ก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 หนุ่ม
ใช่ติ๊กติ๊กหนุ่มหนุ่ม
อ๋อออกแบบว่าแหมหนุ่มกรรชัยเขาก็เร็วเนาะคว้าตัวมาได้เลย
ใช
โอ้ยอยากกลับไปย้อนดูพี่เป้พี่เป้ดูป่ะได้ดูป่ะ
่ คือเพิ่งออกวันนี้เลยค่ะ แต่ว่าพี่ว่าคลิปที่จะลง YouTube อะไรเงี้ยอาจจะเป็นเย็นนี้หรือคืนนี้นะ แต่ว่าเมื่อกี้พี่ไปดูใน Twitter มีคนตัดมาเป็นบางช่วงบางช่วงแล้ว คือจริงๆแล้วคุณหนุ่มศรรามกับคุณหนุ่มกรรชัยอ่ะเขาสนิทกัน คุณหนุ่มศรรามเนี่ยมีการคุยกับคุณหนุ่มกรรชัยแล้วว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงมันมีอะไรแบบเล่าให้ฟังแล้วประมาณนึง ทีเนี้ยพอคุณติ๊กมาคุยอ่ะบางอย่างที่เหมือนอาจจะไม่ตรงกันอะไรเงี้ย คุณหนุ่มคุณหนุ่มกรรชัยก็จะมีแย้งไปว่าอย่างนี้ไม่ใช่หรออย่างนี้ไม่ใช่หรอมันก็เลยจะมีบางช่วงที่เป็นการ dead air ของคุณติ๊ก เขาก็จะมีการอึ้งๆอะไรเงี้ย สรุปก็คือคู่เนี้ยค่ะ มีข่าวมานานและเรื่องคุณศรรามเนี่ยไปแจ้งความบัตร เอ ที เอ็ม หาย
อ๋ออันนั้นรู้อันนั้นรู้
แล้ว แล้วเงินในเงินในบัญชีหายไปแบบ สี่แสน อะไรอย่างเงี้ย เป็นประมาณช่วงนี้ สี่แสนกว่า ห้าแสน อะไรอย่างเงี้ย ทางธนาคารน่ะก็มาบอกอ้อมๆอ่ะแบบเหมือนบอกว่าเป็นคนใกล้ตัวมากดไปให้ลองไปเช็คกันดูเราเรื่องนี้ก็เงียบหายไปใช่ไหมคะ ก็คือเหมือนจบเรื่องนี้ไป พอมาออกวันนี้นี่แหละ คุณติ๊กเขาก็บอกเลยว่า เออ เงินบัตร เอ ที เอ็ม อ่ะ คุณติ๊กเป็นคนเอาไปเอง เอาไปกดเงินเอง เหมือนบอกตัวเลขแต่ก็บอกไม่ค่อยแน่นอนแหละ อยู่ที่ประมาณสี่อะไรประมาณประมาณเนี้ยนะคะ เขาก็ถามว่ากดเอาเงินไปทำไม เหมือนกับ สองแสน ไปใช้หนี้ แล้วก็คือคุณติ๊กอ่ะค่อนข้างพูดวกวนน่ะ อันนี้เป็นการสรุปมาแล้วว่าว่า สี่แสนเนี่ย สองแสนไปใช้หนี้ อีก สองแสนน่ะ เหมือนเขามีเล่นพนันบอลด้วย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขอโทษ
เอาเล่นพนันด้วยเหรอ
ขอโทษ เรียกว่าพนันออนไลน์ ตอนแรกที่ต้องการเงินไปใช้เนี่ย เหมือน เหมือนขอยืมคุณหนุ่มศรราม แต่คุณหนุ่มยังไม่ให้ ไม่รู้จะทำไงก็เลยไปเล่นพนันออนไลน์ ทีนี้พอไปเล่นพนันออนไลน์ แล้วก็คงจะอาจจะต้องเสียหรือต้องอะไรต้องไปจ่ายตรงพนันออนไลน์อีกอะไรอย่างเงี้ย สรุปคือมีหนี้สินหนี้นอกระบบ สองแสนแรกเนี่ยหนี้นอกระบบค่ะ ก็จะเป็นเนี่ยแหละเอาเงินไปจ่ายเกี่ยวกับหนี้เกี่ยวกับเกี่ยวกับพนัน แล้วก็ทองเหมือนคุณหนุ่มศรรามมีการออกมาบอกว่า
อืม
คุณติ๊กเนี่ยเอาทองของลูกไปขายทองที่ได้มาจากเฮียฮอคุณนิดอรพันธ์ ใครต่อใครที่ได้มาเนี่ยเอาไปขายคุณติ๊กเขาก็พูด
ตอนที่เขามารับขวัญลูกอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะทองที่เขาอ๋อแล้วก็เอาทองลูกไปด้วย
ใช่ตอนลูกเกิด ทองลูกไปขายแหละแล้วทีนี้เขาก็บอกว่าที่เอาไปขายอ่ะเหมือนขายแค่สามบาทหรือขายขายไปส่วนหนึ่งอ่ะแต่ยังมีเก็บอยู่นะ เขาอ่ะยังไม่ได้ขายหมดเก็บอยู่ที่เขาเพราะเขารู้ว่าทองเนี้ยคุณหนุ่มตั้งใจจะเอาไว้ให้ลูกซึ่งจริงๆเอาไปเก็บทำไมล่ะถ้าคุณหนุ่มตั้งใจจะไว้ให้ลูกก็ให้คุณหนุ่มเก็บสิใช่ป่ะคือ ไม่ได้เอาไปขายแล้วเราก็เอาไปทำไมอะไรเงี้ยนี่ไงคุณแม่โอบอกคร่าวๆคือหนี้เยอะใช้ไม่หมดยืมทางนู้นทางนี้มาโปะบวกกับติดพนันออนไลน์ไปอีกใช่เลยค่ะศรรามช่วยปิดหนี้แต่มันก็งอกมาเรื่อยๆช่วงต้นปีที่มีข่าวเงินหายจากบัญชีก็คือติ๊กเอาบัตรไปกดใช่เรื่องทองอะค่ะมันมีอยู่อันนึงคือเหมือนแบบคุณติ๊กเนี่ยจะเอาทองไปขายนั่งซ้อนมอไซค์จะเอาทองไปขายแล้วเหมือนมอเตอร์ไซค์เห็นว่าทองเนี้ยกรอบสวยน่ารักดีเลยขอซื้อจากคุณติ๊กมาพี่จำตัวเลขไม่ได้นะคะเหมือนแบบ สี่พันห้าร้อย หรืออะไรเงี้ยขอซื้อจากคุณติ๊กมาซื้อมาเราก็น่าจะมาบอกที่คุณหนุ่มศรรามนี่แหละพอบอกเสร็จคุณหนุ่มศรรามก็เลยได้กลับคืนมาเราก็เห็นโพสต์ลงไปน่าจะเป็นทองที่คุณมอสปฏิภาณให้
อ๋อ
<laughs> คือแบบ
โอ้ยมันก็โยงมีที่มาที่ไปของทองอีกฟังดูมันไม่ค่อยโอเคเลยเนาะพี่เป้
<laughs> มากอ่ะคือทองของลูกก็เรื่องนึงนะแล้วแต่ละคนที่ให้มาก็คือมันก็ด้วยใจเนาะแต่ละคนอาจจะเป็นเฮียฮอเป็นคุณนิดอรพันธ์เป็นเพื่อนในวงการหรือเป็นอะไรแบบเนี้ยเป็นพี่เป็นน้องกันทั้งนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเป็นหนี้ที่มีก่อนแต่งงานมาแล้วก็เลยแบบยังทยอยใช้ไม่หมดหรือว่าเป็นหนี้ที่เกิดขึ้นหลังแต่งงานที่แบบว่ามีงอกเงยมาเรื่อยๆเพราะว่าแบบ พนันออนไลน์อะไรแบบนี้ถ้าถ้า
โปะอืม เนี่ยถ้าอืม
มีลูกแล้วเราก็ต้องคิดกันเยอะๆเนาะอะไรอย่างเงี้ยค่ะตอนแรกอ้อก็แบ่บ
ค่ะน้อง ใช
คือได้ยินคนพูดกันในร้านอาหารนั่นแหละเอาไปได้ยินก็มันก็มีกระแสแบบว่าศรรามมาพูดถึงภรรยาอย่างนี้ได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแบบเหมือนขายภรรยาเนาะแบบพอไม่รักกันก็แฉกันแต่อ้อก็มองอีกมุมนึงว่าเขาก็ดูแบบเขาก็ไม่ได้พูดตั้งแต่แรกเนาะ
ค่ะ
อย่างเคสที่แบบเคสเงินหายอะค่ะเขาก็เงียบไปเลยเอาว่าตอนที่เขาไปแจ้งความเขาคงไม่รู้จริงๆแหละว่าเงินมันหายไปได้ยังไงแล้วพอแบบ
อ่าใช่ ใช่
แล้วพอรู้แบบพอมารู้ว่าเป็นแบบภรรยาตัวเองเอาไปมันก็ช็อกเนาะก็แบบจะออกมาให้ข่าวในทิศทางไหนดีก็เลยแบบอาจจะเลือกที่จะเงียบไปแล้วจากวันนั้นมาวันนี้มันก็ระยะหนึ่งแล้วถึงได้ออกมาพูดเขาก็ใช้ความอดทนเหมือนกันนะไม่ใช่ไม่อดทน
ใช่ค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะบอกเป็นคนทำบ้านคุณหนุ่มทองเนี่ยสกรีนเลเซอร์ภาพน้องวีจิ เขาก็เลยเก็บเอาไว้ดูดิสกรีนเลเซอร์ภาพลูกอ่ะยังเอาไปขายได้อะน้องอ้อ
คือกลายเป็นว่าอย่างนี้เราก็ไว้ใจกันอยู่กันด้วยความ
อ๋อคุณมอสไปทำมาให้
ไม่ไว้วางใจกันเลยอย่างเงี้ยไว้ไว้วางใจกันไม่ได้ชีวิตครอบครัวมันก็จะไม่โอเคนะ
คุณ คุณ อืม คุณแม่คุณแม่เราตามข่าวเหมือนกันเลยนะเนี่ยมีข่าวเป๊ะๆมาเพียบเลยอะคุณติ๊กเนี่ยแหละค่ะเขาบอกว่าคุณหนุ่มอะช่วยปิดหนี้ไปเยอะแล้วเหมือนว่าที่ผ่านมาก็ช่วยปิดหนี้ช่วยอะไรมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่มันคงจะไม่หมดสักทีแหละเขาก็บอกว่าที่คุณหนุ่มออกมาแบบจริงจังเหมือนเลิกกันจริงจังตอนเนี้ยคือจริงๆเขาหย่ากันตั้งแต่มกราแล้วนะคะคือมกรามีข่าวว่าหย่ากันคุณติ๊กเนี่ยออกมาบอกว่าเป็นการหย่าแก้เคล็ดไม่ได้หย่าจริง
แล้วสรุปเป็นการหย่าจริงไหม
แล้วพอเนี้ยมา จริงเขาบอกเป็นการหย่าจริงแต่ว่าเหมือนหลังจากหย่าก็ยังอยู่ด้วยกันตัวคุณติ๊กอ่ะก็หวังว่าเดี๋ยวจะกลับมาดีกันเลยให้ข่าวว่าเป็นการหย่าแก้เคล็ดแต่พอถึงตอนนี้เขาย้ายออกจากบ้านของคุณศรรามเนี่ยย้ายออกมาได้สิบเอ็ดวันแล้วแล้วก็คิดว่าที่ครั้งนี้คุณหนุ่มศรรามจริงจังมากอาจจะพอรู้สึกว่าปัญหาไม่หมดสักที ทีเนี้ยในเรื่องของที่ทำไมถึงเหมือนออกมาแฉเหมือนออกมาบอกเพราะว่าคุณหนุ่มอ่ะโพสต์ใบหย่าแล้วก็บอกว่าเหมือนเจ้าหนี้ทุกคนอ่ะไม่ต้องมาตามที่นี่ให้ไปตามที่นี่คุณติ๊กเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่ก็มองว่าเป็นการแจ้งเจ้าหนี้ทุกคนว่าเราไม่รู้เรื่องด้วยนะอะไรอย่างเงี้ยเพราะคุณหนุ่มมีพูดว่าปัญหาเนี่ยเขาห่วงเรื่องความปลอดภัยของแม่เขากับลูกเพราะอยู่กันอย่างไม่สงบถ้าจะมีคนมาทวงหนี้ที่บ้านทุกวัน ก็คือหนี้นอกระบบอ่า
ใช่ ใช่เพราะอ้อมอง
พอหนี้นอกระบบเขาก็ต้องห่วง
อันนี้ก็มองมองมองอีกแง่มุมที่เราถ้าเรามองกันไปลึกๆมากกว่าการที่แบบคุณมาแฉภรรยาทำไมคุณมาประกาศแบบนี้ทำไมอ้อว่าถ้ามองอีกมุมนึงมันเหมือนเป็นการป้องกัน หนี้ที่มันจะเพิ่มขึ้นด้วยคือบอกมาแล้วนะว่าตอนนี้หย่ากันแล้วแยกกันอยู่แล้วไม่รับรู้กับการกระทำที่เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นน่ะในอนาคตทั้งทั้งที่ผ่านมาแล้วจะมาทวงที่บ้านก็ให้รู้ว่าหย่ากันแล้วแล้วก็ถ้าจะมีหนี้อะไรยิ่งหลังจากวันนี้คือไม่เกี่ยวแล้วนะมันก็เป็นการเขาแปลว่าเขาก็ต้องการ
อืม ค่ะ
protect ตัวเอง protect ลูก protect คุณแม่เขาอะไรค่ะแฉให้เสียหายเนี่ยคงไม่ใช่ประเด็นหลักในการออกมาพูดแต่เอาว่าเป็นการป้องกันปัญหา
เพราะว่าถ้าจะพูดถึงตอนขโมยบัตร เอ ที เอ็ม หรืออะไรอ่ะมันพี่ว่ามันเกือบปีแล้วนะเรื่องเนี้ยคือขโมยบัตร เอ ที เอ็ม ก็ตั้งนานแล้วแล้วหย่าเมื่อมกรามันก็ตั้งเข้าเดือนอะไรไปแล้วอ่ะคือคุณศรรามก็ดูแบบว่าพยายาม เฉยๆมานานแล้วก็มีการใช้หนี้นู่นนี่นั่นให้ก็เยอะแบบเนี้ย
อ๋อพี่แม่ก็ก็ก่อนหน้านี้ที่มีคดีหน้ากากไงหน้ากากอนามัยอ่ะ
อ่ะถูกถูก
คนคนที่ออกมาแถลงข่าวก็คือก็คือพี่หนุ่มศรรามนะที่ออกมา
คืออันเนี้ยสุดยอด
ให้ข้อความที่แบบในขณะที่พี่หนุ่มศรรามกำลังให้ข้อมูลแล้วก็แถลงก็จะทางคุณภรรยาก็จะแบบว่า
คือเหมือนตอนนั้นคุณหนุ่มแถลงทุกอย่างให้มันราบรื่นให้มันจบดีแต่ในขณะเดียวกันคุณภรรยาคอมเมนต์เข้ามาไฟเต็มที่เถียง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 แบบเฮ้ยอะไรกันเนี่ย
มองก็โมโห
นี่นะคะ แม่โอบอกว่ามีบอกว่ายังจะเอาอีกจะไปเอาโฉนดสิบสี่ไร่แต่คือพูดจาวกวนคือเหมือนคุณติ๊กเนี่ยค่ะในรายการอะตอนหลังๆเริ่มพูดวกวนและจับประเด็นไม่ได้เลยมีคนเขาใช่แล้วมีคนตั้งสังเกตว่าน่าจะเพราะว่าสิ่งที่เตรียมมาพูดอะค่ะพอมาเจอคุณหนุ่มกรรชัยพูดข้อมูลที่ได้มาจากคุณศรรามโดยตรงแล้วว่าไปไปต่อไม่ถูกเลยค่อนข้างวกวนเรื่องโฉนดเนี่ยเหมือนเขาบอกว่าเขายังต้องการเงินอีกกี่แสนแบบสองแสนสี่แสนอะไรเงี้ยเพื่อจะไปเอาโฉนดตัวนี้คืนมาอะไรแบบเนี้ย
รายการสดด้วยเนาะ หมายหมายถึงว่าเอาเอาโฉนดสิบสี่ไร่ไปไหนคะไปจำนองอย่างเงี้ยเหรอพี่
ประมาณนั้นแล้วก็พีคตรงที่เหมือนคุณหนุ่มคุณหนุ่มกรรชัยอ่ะเขาบอกอะค่ะเขาบอกคุณติ๊กในรายการคุณหนุ่มศรรามเนี่ยพูดว่าให้คุณติ๊กแบบว่ากลับตัวแบบว่าเลิกเลิกทำพฤติกรรมให้เป็นแบบที่เป็นอย่างนี้มีอาชีพที่มั่นคงมีบ้านมีบ้านที่อยู่อาศัยให้เรียบร้อยคือทำทุกอย่างให้ตัวเองเรียบร้อยอ่ะถึงจะให้เจอลูกคือถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่จะไม่ให้เจอลูกแล้วคือเขาก็ร้องไห้โฮว่าแบบแล้วเมื่อไหร่เขาจะได้เจออะไรแบบเนี้ย
อ๋อกลางรายการนี่นี่พี่โอ๋บอกว่าคือแบบพูดวกวนจนหนุ่มกรรชัยบอกว่าต้องให้ตั้งสติเลย
ใช่ พี่อะเห็นเห็นคลิปสั้นๆที่ตัดในทวิตเตอร์ค่ะว่าแบบร้องไห้ว่าแล้วเมื่อไหร่เมื่อไหร่หนูจะได้เจอลูกอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่ถ้ามองในมุมที่ไม่ได้เจอลูกอ่ะสงสารนะพี่เป้คืออ้อแบบ
อ่าใช่
ไม่ได้เจอร้อยแก้วเนี่ยแค่แบบวันสองวันเคยต้องไปทำงานอย่างเงี้ยค่ะมันคิดถึงอ่ะกลิ่นเขาเนาะแล้วเราเคยนอนเคยเอาเขานอนทุกคืนถ้าในมุมแม่เนี่ยบอกเลยแบบว่าสงสารมากแต่จริงๆในมุมที่แบบรักลูกเนี่ยก็เราก็ไม่ควรจะแบบใช้ชีวิตไปเสี่ยงกับพวกการพนันหรือสิ่งที่มันจะ
อ่า
สร้างปัญหาที่มากระทบกับลูกอยู่ดีนั่นแหละคนเป็นแม่ต้องคิดเยอะๆเอายังเตือนตัวเองบ่อยๆเลยแม่ก็ไม่อยากให้มีอะไรมากระทบที่ลูกเข้าใจเปล่า
อืม
อันนี้กระทบแล้วแม่
กระทบแล้ว
<laughs>